สิ่งแรกที่ตะลึงพึงเพริดก็คือซุ้มประตูขนาดใหญ่ยักษ์ที่สุดเลย
ใช่ครับ
มันมีเอกลักษณ์ยังไงมั่งฮะท่านครับผม
ครับจะบอกว่าซุ้มประตูที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นซุ้มประตูที่มีแค่2แห่งในโลกก็คือมีที่เหอหนานนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่อารามไท่เสวียนก้วนก็คือที่มูลนิธิเต๋าธรรมสยามแห่งนี้
ฮะ อ๋อ ฮะ ที่นี่ฮะ
ใช่ครับก็คือลักษณะของซุ้มประตูของเรานะครับจะเป็นประตู5ช่องทรงจีนนะครับก็จะมีคำอวยพรอยู่2ฝั่ง
ครับผม5 ช่อง ครับผม
นะครับฝั่งด้านนอกนะครับ
ฝั่งถนนใหญ่
ฝั่งถนนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคำอวยพร4ตัวเขียนว่าว่านฝ่าจงฐานหรือว่าปรมพิธีแห่งศาสตร์ทั้งหลายนะครับซึ่งในตามความเชื่อศาสนาเต๋าเนี่ยปรมาจารย์ท่านเนี่ยครับเป็นที่มาของศาสตร์ทุกอย่างในศาสนาเต๋าเลยเรียกว่าว่านฝ่าจงฐานหรือว่าปรมพิธีแห่งศาสตร์ทั้งมวลนะครับ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็จะมีรูปเป็นนกกระเรียนเป็นสัตว์ประจำศาสนาเต๋าด้วยกระเรียนเนี่ยหมายถึงความอายุยืนยาว
ครับผม
นะครับแล้วก็จะสังเกตว่าเซียนเนี่ยชอบขี่นกกระเรียน
อ๋อ
เพราะอะไรเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ หลุดพ้นจากกิเลสนั่นเอง
อ๋อ หลุดพ้นจากอิสระก็คือพาโบยบินไปสู่สวรรค์ละ
ใช่แล้ว ถูกต้องนะครับแล้วก็จะมีสัตว์4ตัวมีผึ้ง นะครับแล้วก็มีกระเรียนมีกวางนะครับแล้วก็มีลิงสัตว์4ตัวนี้หมายถึงอะไรกระเรียนเนี่ยหมายถึงเฮ่อแปลว่ายินดีลู่ก็คือกวางหมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์
ครับ
ฟงหรือว่าผึ้งหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
โหก็คือลิงหมายถึงเจ้าพญา รวมกันก็คือหมายถึงว่าให้คนที่มาไหว้เนี่ยขออะไรก็ได้อย่างนั้นขอยศได้ยศขอลาภได้ลาภนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยมีความเป็นสิริมงคลอยู่รวมกันในซุ้มประตูนี้แล้ว
อ๋อ อืม
นอกจากนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นคำอวยพรเขียนว่าพลังปราณจากทิศตะวันออก
อ๋อฝั่งที่เรายืนมองเห็นเนี่ยตัวหนังสือ4ตัวเนี่ย
ใช่ พลังปราณม่วงมาจากทิศตะวันออกเพราะอะไรเพราะว่าเราพิงตกหันออก
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นในหลักของความเชื่อของคนจีนเนี่ยครับทำไมต้องเป็นปราณม่วง
เออ
มันมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องเล่าว่า
ครับผม
เล่าจื้อเนี่ยครับเขาเดิมทีเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดนะตอนหลังเนี่ยเขาก็ได้ถูกยกย่องให้เป็นปรมาจารย์เต๋าเขาได้ขี่ควายจากตะวันออกมุ่งหน้าไปยังตะวันตก
ครับ อ๋อ
ระหว่างนั้นนายด่านเนี่ยครับเป็นผู้ที่ล่วงรู้ในเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ก็ไป
อ๋อ ครับ
ส่องดาวแล้วเห็นว่าปราณสีม่วงมุ่งมาจากตะวันออก
อ๋อ
ก็แสดงว่ามีผู้มีบุญจะผ่านมาทางนี้
จะผ่านมา
ก็เลย สั่งให้คนเนี่ยดักรอ
เออ
ท่านเล่าจื้อก็เลยเขียนคัมภีร์เต๋าเต็กเกงหรือว่าเต้าเต๋อจริงที่เรารู้จักกันเราก็เลยเอาคำอวยพรเนี้ยมาใช้กับตรงนี้พอดี
อ๋อ อ๋อผมเคยเห็นรูปเขียนจีนที่มีรูปผู้ชายบุคคลนั่งอยู่บนหลังควายเนี่ยอ๋อ
ถูกต้องนอกจากนี้ก็จะมีรูปสัตว์มงคลเป็นค้างคาว
เหนือกรอบประตู
ใช่แล้ว
เลยบนสุดนะข้างคาวกลางปีกสอง
เราจะเห็นค้างคาวเนี่ย กลางปีก
ขา
คาบของมงคลหลายๆอย่าง
อ๋อคาบของมงคลด้วย
ใช่มีเหรียญมีตราประทับมีเงินทองมีกระดานหมากล้อมมีคัมภีร์สวรรค์มีพิน
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้มันหมายถึงความเป็นบัณฑิตแล้วก็จะมี
คาบ
พัด มีน้ำเต้าหมายถึงความอายุยืน
คาบพัดคาบน้ำเต้าอายุยืนอะไรต่างๆ
นอกจากค้างคาวแล้วข้างล่างก็จะมีเป็นเต่าแล้วก็มีตาปลามังกรหมายถึงความสุขและก็ ความอายุยืนกลับมาหาผู้กราบไหว้
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยแค่เราลอดซุ้มประตูเนี่ยเข้ามาเนี่ยความสิริมงคลก็มาถึงเราแล้ว
เพียบแล้ว